หวัดดีพี่น้องทุกคนน้องขนของฝากมากลายมีซื้อซ้ำดีมากมายน้องเตรียมมาให้ทุกคน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณีมาดีเยาะมาจากศูนย์ พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนมัสยิดดารุ้ลมูกรรอบีนลำหินสังกัดสำนักงานเขตหนองจอกค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันภูมิใจเต็มใจและก็ปลาบปลื้มใจมากค่ะ นำเสนอ Thai Herb Care Anti-Covid ค่ะ What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? Anti COVID Anti COVID เป็นยังไงเอ่ย นี่ค่ะมีทุกอย่างชุดนี้เป็นแค่ชุดเดียวที่มีในโลกเท่านั้นเป็นชุดที่ส่งเสริมสื่อทักษะทางด้านภาษา ศูนย์มัสยิดดารุ้ลมูกรรอบีนเราให้ความสำคัญในเรื่องของภาษาอังกฤษ อ่าเด็กจะมีการสะสมคลังศัพท์ที่เก็บไว้ใช้ในอนาคตอย่าลืมนะคะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชุดของคุณครู เป็นสื่อที่สามารถถอดได้เล่นได้ด้วย ถ้าเด็กๆถามว่าคุณครูครับ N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  กระชายภาษาอังกฤษว่าอะไร คุณครูก็สามารถถอดให้เด็กๆดูได้เลยค่ะมีหน้าหลังนะคะ It is finger root It is finger root โอเคไหมคะเด็กๆจ๋า ในช่วงโควิดแบบนี้นะลูกนะ มันล้างมือ รักษาความสะอาด ไปไหนมาไหนหนูหนูใส่แมสนะลูกนะที่สำคัญอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการนำสื่อ สามดี ของคุณครูไปใช้โควิดนี้รักนะจุ๊บจุ๊บกาดอย่าตกนะคะลูกบ๊ายบาย